มันจะมีอะไรเกิดขึ้นมาอีกในการแต่งเพลงของเจฟ ถามอย่างนี้คิดว่าคงไม่มีคำตอบแล้วมั้ง
มันก็มีอะไรที่น่าตื่นเต้นคือปกติผมแต่งเพลงมันไม่ค่อยมีแนวที่ตายตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในอนาคตมันก็จะมีแนวแปลกๆออกมาให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็ผลงานร่วมกับศิลปิน
คือ
ไม่ว่าจะเป็นในประเทศเองหรือว่าต่างประเทศอะไรเงี้ยตอนนี้ก็มีที่ทำด้วยกันอยู่อะไรเงี้ยผมก็ต้องรอติดตามใช่
โอเค ที่จะทำร่วมกับต่างประเทศเดี๋ยวเราเข้ามาคุยกันแต่ว่าตอนนี้กำลังพูดว่า ได้เคยวางไอเดียเอาไว้ไหมว่าเฮ้ยเรามีไอเดียเพลงหนึ่งประมาณ นี้ ซึ่งมันจะไม่เหมือนเพลงดื่มๆที่เหมือนว่ามันเกิดขึ้นมันคลิกขึ้นมาเดี๋ยวนั้นบอกเอาตามนี้เลย
ฮะ
ไม่ได้วางแผนมาก่อนถูกไหม
ใช่คืออย่างเพลงซิงเกิลต่อไปก็คือซิงเกิลที่7ใช่ไหมครับ เพลงเนี้ยมันมาตอนผมกำลังเข้าห้องน้ำอยู่
เอาแล้วนี่ไงเนี่ยตลกชอบฟังที่มาของเพลง
<laughs>
เข้าห้องน้ำ
ผมเดินเข้าไป แล้วผมก็ มีเมโลดี้หนึ่ง วิ่งเข้ามาในหัวอะไรเงี้ยแล้วมันมาพร้อมเมโลดี้พร้อมคำด้วยเลยอะไรเงี้ยใช่มันมี memo ที่ยังอัดไว้ในมือถืออยู่อะไรเงี้ยแล้วผมก็เอาอันนั้นมาทำเป็นเพลงซิงเกิลที่7ก็แปลกมากแปลกมากอะไรเงี้ย
ทำไมกำลังจะไปเข้าห้องน้ำทำไมมันถึงเด้งขึ้นมาตอนนั้นเนื้อร้องและทำนองไอ้นี่ ฮุกเหรอฮะ
ฮุกครับ
โอ้โหถ้าได้ฮุกมาก่อนเนี่ยแล้วเราค่อยไป
แล้วฮุกมันง่ายใช่ ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันมาตอนนั้นอะไรเงี้ยแต่เพลง
อืม
ที่ดีจะมาแบบเนี้ย จะมาพร้อม
ใช่
เมโลดี้พร้อม
เนื้อร้อง
เนื้อสำหรับผมนะที่แบบผมรู้สึกว่า มันง่ายต่อการทำเพลงแล้วมันก็ catchy อะไรเงี้ยอันนี้สำหรับผมมันก็เลยมาในช่วงนั้นแล้วผมก็งงมากมันมีหลายเพลงมากๆที่มาอย่างเงี้ยแล้วผมก็อัดไว้อะไรเงี้ย แบบลืมไปแล้วก็เป็นหนึ่งในเพลงที่แบบนั่งเฉยๆนั่งเล่นกีตาร์แล้วก็มาอะไรเงี้ยมันเมโลดี้คำพร้อมมาเลยมาพร้อมกันอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
เออ ซึ่งก็น่าแปลกมาก สำหรับผมการที่มานั่งแบบนั่งเขียนให้ตัวเองทำเพลงออกมาแล้ว ให้แบบไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยไม่ work สำหรับผมผมก็ไม่รู้ทำไมผมทำไม่ได้
ไม่ วางแผนล่วงหน้าไม่ได้
ไม่ได้
มันจะต้องเกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจเดียวนั้น
<laughs> ใช่ ใช่ใช่
เออเนี่ยฮะ นี่คือศิลปินแท้ๆเลยนะครับที่เขียนเพลงเองร้องเองแล้วก็ อย่างหนึ่งที่อยากจะถามก็คือแล้วเจฟ เรียนรู้ภาษาไทยอะไรมาจากไหนตอนเรียนนี่ เก่งไหมวิชาภาษาไทย
เกรดประมาณ 2ครับ <laughs> ผมไม่ค่อยเรียนเท่าไหร่เกรดเฉลี่ยตอนช่วงมต้นผมประมาณ 0.91
บอก
รวมทุกวิชานะ
เรารู้วิชาเฉลี่ยแล้ว 0.9
0.91 แล้วผมรู้สึกว่าแบบตอนนั้นไม่ได้ตั้งใจเรียนแล้วรู้สึกว่า
เออ
เอาเวลาไปอะเอานิยายเอาหนังสือเอาการ์ตูนไปนั่งอ่านใต้โต๊ะ
อ่า
ผมจะชอบอ่านหนังสือแต่จะไม่ได้หนังสือที่หนังสือเรียน
อืม เข้าใจ
จะ <laughs> เป็นหนังสือแบบ มูซาชิฉบับท่าพระจันทร์ อะไรเงี้ยหรือว่าแบบ
เออ
อ่านคุณวิลเลวลินอย่างเงี้ย ใต้โต๊ะแบบอะไรเงี้ยอ่านแบบไปเรื่อยอะไรเงี้ยแต่ไม่ชอบสิ่งที่เขาสอน
โอ้ย
<laughs> อ่า
ขนาดอ่านหนังสือของนักเขียนลอนซีไรต์
ครับ
นี่แหละครับคือที่มาของผู้ที่มีภาษาอยู่ในสมองมันฝังเข้าไปโดยที่แล้วเราหยิบออกมาใช้โดยไม่รู้ตัวภาษาก็สวย
ฮะ อืม ฮะ
อ่านหนังสือของคุณวินเรือวารินด้วยก็แสดงว่าเป็นนักอ่าน
ครับ
ถึงสงสัยเรื่องการใช้ภาษาสงสัยเรื่อง การใช้ภาษาไทยที่ทำไมถึงใช้ได้ดีก็เพราะว่าเป็นนักอ่าน
ฮะ
ที่ดีนี่เองนะครับ
ครับ
มาพูดถึงชีวิตส่วนตัว ของเจฟตรงนี้นิดหนึ่งว่าเป็นคนที่สนิทกับคุณแม่มาก
ใช่ครับ
อืม
สนิทมากคือแบบเป็นคนหนึ่งที่ผมคุยอะไรแบบได้ทุกเรื่องอ่ะมันไม่ใช่แบบแค่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นครอบครัวกันเราคุยได้ทุกเรื่องแบบตอบต่อหน้าสื่อแต่ผมคุยได้ทุกเรื่องจริงๆกับแม่แบบได้หมดเลยเออแบบไม่แม่จะไม่จัดไม่อะไรก่อนเลยแบบคุยเหมือนเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ย
อืม
คือดูการ์ตูนตอนเด็กๆเนี่ยแม่จำตัวดราก้อนบอลได้ทุกตัวเลยมั้ง <laughs> เออแม่ดูเจปังกับผมอ่ะแม่ดูการ์ตูนแบบเซนเซย่าอย่างเงี้ยนั่งดูอ่ะเฮ้ยว่าโกคอร์สนี่มันแบบ
<laughs> จริงเหรอ
พี่ว่าเอออย่างเงี้ย คือแม่แบบชอบดูการ์ตูนไปกับผมอะไรเงี้ยเออเพราะว่าก่อนหน้านี้แม่ก็เอาการ์ตูนแม่ที่แม่อ่านตอนเด็กๆมาให้ผมเหมือนกันมันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เออผมก็รู้สึกว่า มันกลายเป็นเพื่อนกันมากกว่าที่แบบเหมือนแบบมีอะไรเราก็แชร์ดูหนังก็ดูกับแม่ดูซีรีส์เมื่อก่อนก็ดูกับแม่
คุยเรื่องเดียวกันเลยประมาณที่ว่า
ใช่ใช่ครับ
มีรสนิยมเดียวกัน
ใช่ใช่
แล้วก็ enjoy เรื่องคล้ายๆกัน
ใช่
แล้วก็คุยรู้เรื่องกัน
รู้เรื่องหมดเลยครับคือแบบไม่มีกำแพงแบบอายุเลยอะอืม
อืมคุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
53
เออ
ครับผม
ยังดูดราก้อนบอลกับลูกชายอยู่
คุณแม่ตอนนี้ก็จะดูเป็นหนังมากกว่าเพราะว่าอนิเมะไม่ค่อยได้ดูแล้วด้วยกันเพราะว่าหาเวลาตรงกันไม่ค่อยได้แต่ดูเวลาที่จบไปเรื่องเดียวอะไรเงี้ยจะดูกับคุณแม่นะ
อืม อืม กับคุณแม่นี่ มีลูกบางคนซึ่งแม่ก็เคยบ่นโดย ใช้คำนี้บอกว่า ตีเท่าไหร่ก็ไม่จำไอ้เด็กคนเนี้ย
ฮะ
ตีเท่าไหร่ก็ไม่จำดูมันดื้อ แต่สำหรับเจฟ
ครับ
แม่ตีครั้งเดียวจำจนกระทั่งโต
ใช่เมื่อครั้งแรกและครั้งสุดท้าย
ครั้งเดียว
ครับ
ครั้งแรกและครั้งสุดท้าย
ฮะ
แม่ตีเจฟเรื่องอะไรแล้วทำไมเจฟถึงจำ
คือผมมาจำตอนเหตุการณ์ไม่ได้นะแต่ผมจำความรู้สึกได้จำได้ว่าแม่เล่าให้ฟังคือผมมาชอบเดินออกไปนอกหมู่บ้านคนเดียวตอนเด็กๆประมาณแบบ5 ขวบอะไรเงี้ย
อุ้ย
ใช่มันเด็กอันตรายมากๆแม่ก็เตือนแล้วครั้งหนึ่งตอนกลับมา
อืม อืม
บอกว่าครั้งหน้าถ้าไปอีกนะแม่จะแบบทำโทษนะ ไปอีกไปแล้วก็กลับมาแม่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแม่จะตีนะแต่แม่จะไม่ใช้ไม้ตีแม่ใช้มือตีเพราะว่าในวันที่แม่ตี แม่ก็จะเจ็บด้วยที่มือส่วนลูกก็จะเจ็บด้วยเหมือนกันเราทั้งสองก็จะเจ็บพร้อมกันเราจะได้จำทั้งคู่ว่าไม่ควรจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
ไอ้ย
ก็เลยแบบหลังจากนั้นก็เลยไม่ทำ <laughs> ไม่ทำอะไรเลย แม่ก็ไม่ตีอีกเลยครับ
อืม อืมตีด้วยมือ
ใช่แต่มือ
แม่ก็เจ็บมือด้วย
รอบเดียวครับ
เออลูกก็โดนเจ็บ
ใช่
ด้วยไอ้ที่โดนตี
ฮะ
เราทั้งคู่จะได้ ช่วยกันจำและจะได้ไม่ทำให้มันเกิดขึ้นอีก
เจ็บ ใช่ ครับ
เออเป็นกุศโลบายที่ดีมาก
ฮะ
แล้วมันก็คือได้จริงนะฮะและเจฟก็จำได้กระทั่งทุกวันนี้จาก5
ครับ ครับผม
ขวบ20 กว่าปีมาแล้ว
ฮะ
ก็ยังจำแล้วก็มาเล่าเรื่องนี้ได้ เห็น กับน้องบอกว่าเจฟนี่ ไม่ใช่ พี่ชาย
ครับผมเป็นน้องชายเขาอีกทีหนึ่ง
<laughs>
คือผมจะอยู่กับครอบครัวโดยที่แบบผมจะไม่มีความเป็นอีโก้แบบของพี่ชายอะไรเงี้ยที่แบบพี่ชายต้องเป็นแบบนี้ต้องสั่งน้องได้ต้องแบบอะไรเงี้ยคือมันจะกลายเป็นน้องอ่ะแบบว่าชอบด่าผมมากกว่าเพราะผมชอบทำน้องของของน้องเขาพังอะไรเงี้ย
อืม อืม
คือน้องจะเป็นคนที่ซื้อของมาเยอะมาก กางเกงนู่นนี่นั่นผมจะไม่ค่อยซื้อของอะไรผมจะใช้ของเขา
<laughs> แหม
ผมจะใช้ของเขาแล้วแบบบางทีมีกางเกงแบบขาดเข่าบ้างอะไรเงี้ยฮะ
เออ
แล้วผมก็รีบใส่ไงผมว่าทำของเขาขาดบ้างอะไรเงี้ยกางเกงก็ตัวแพงมาก <laughs> เออผมก็ รองเท้าอะไรเงี้ยก็เป็นแบบของน้องแล้วผมก็ทำของเขาพังประจำ
ก็นะ เหรอ
เออน้องก็จะด่าผมอะ <laughs> ไอพี่เชฟมันเอาอีกแล้ว แม่ดูดิเนี่ยมันทำของเจสซี่พัง
เออเหรอ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับ
กลับกลายไปโดนน้องด่าตลอดโดนน้องน้องสั่งสอนตลอด
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
กลับกลายเป็นเขาเป็นพี่ชายเรา
ใช่ใช่
เรากลายเป็นน้องชายเขา
ใช่ฮะ
<laughs> แล้วกับพ่อล่ะสนิทกันไหม
คุณพ่อก็สนิทกันแต่คุณพ่อจะแบบทำงานหนักจะเจอกันแบบนานๆทีครั้งอะไรเงี้ยแต่ก็จะโทรมาถามแบบเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ตอนเด็กๆเนี่ย
อืม
จำได้ว่ามีครั้งหนึ่งคุณพ่อ ต้องไปส่งผมที่โรงเรียน
อืม
เออมันเป็นความสนิทที่มีแต่ผู้ชายเท่านั้นที่ทำ ก็คือคุณพ่อไปส่งใช่ไหมฮะ ตรงหน้าตรงที่เขาแบบ เข้าแถวอะเคารพธงชาติอะ
อืม
ใกล้ๆกันเลยครับ ไม่ส่งไกลๆนะส่งใกล้ๆแล้วระหว่างที่เขาเข้าแถวอยู่ครับ
เขาเข้าแถวแล้ว อ่า
พ่อบีบแตร <laughs> ให้ทุกคนหันมาที่รถแล้วบอกให้ผมเอาลงไป
ทำไมอ่ะ
<laughs> คือเป็นการแกล้งอะแบบคือแกล้งสไตล์ผู้ชายแบบไม่ได้คิดมากอะไรเงี้ย เออแต่ผมโคตรอายเลยผมบอกป้ากลับออกไปเลยไปวนข้างนอกมาแล้วค่อยมาส่งผมใหม่
เพราะเรามาสายแล้วใช่ไหมเขาเข้าแถวกันแล้ว
ใช่มาใส่ผมแล้ว ใช่
เออป้ายังบีบแตรอีก
ใช่บีบแตร
ให้ทุกคน
อืม
<laughs> หันมามอง
ไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้มุกนี้ไม่ได้
<laughs> ใช่ ฮะ
อ๋อก็แสดงว่าคุณพ่อเป็นคนขี้เล่น
ครับขี้เล่นมาก
อืม
ครับคือในการเป็นพ่อเขาเป็นคนที่แบบว่าฮามากก็ผมได้เซนส์ ฮามาจากคุณพ่อก็เยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยเออใช่คุณพ่อเป็นคนที่แบบ
เออ
แต่เวลาทำงานก็จริงจังมากน่ากลัว
เออ
อ่า
แสดงว่าเจฟนี่เติบโตมาในครอบครัวสนุกสนาน
ครับ
ใช่ไหมกับคุณแม่ก็คุยกันเรื่องแอนิเมะได้คุยกันเรื่องหนังการ์ตูนเรื่องอะไรต่ออะไรได้ทุกเรื่อง
ฮะ ฮะ
กับน้องชายก็ตีกันในเรื่องกางเกงเรื่องของเล่นเรื่องของอะไรมาตลอด
ครับผมใช่ใช่ <laughs> ฮะ
กับพ่อก็ถูกแซว
ครับผม
ถูกแกล้ง
ฮะใช่
สนุกสนาน
ใช่ใช่ใช่ก็มีเรื่องตลอดเวลาตลกมาก
เออ อืม จึงเกิดมาแล้วเป็นคนที่มีอารมณ์ดีเนาะ
ฮะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสนอกเหนือจากหน้าตาดีแล้วอยู่ค่ายวอร์เนอร์เป็นไง
โหนี่ผมเกรงเลยนะผมตอบคำถามเนี้ย
<laughs> เพราะเราคุยมาตั้งแต่ต้นเนาะแต่อย่างที่เรา recap ให้ได้ฟัง
ครับผม ดีผม เป็นค่ายหนึ่งที่ผมประทับใจแบบในทุกมิติเลยนะ
อืม
แบบผมสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับค่ายเพลงค่ายหนึ่งก็คือคนที่ทำงานค่ายก็คือคนคนก็คือค่าย เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าถ้าเราทำงานกับคนที่เนี่ยเรารู้สึกเราอบอุ่นเรารู้สึกปลอดภัย ผมรู้สึกว่ามันเป็นการทำงานที่ดีที่สุดที่ผมสามารถเป็นตัวเองตรงนั้นก็ได้โดยที่เขาไม่มาแบบเฮ้ยทำไมจะทำอย่างนี้ทำอย่างนี้อะไรเงี้ยเขาปล่อยให้ผมเติบโตและทำงานของผมอะไปได้โดยที่ไม่
อืม
distort แบบเอาความเป็นตัวของผมออกมาเลยเออ
อืมอืม
แบบให้ปล่อยให้ผมเป็นตัวเองเต็มที่อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันก็มีความสุขมากแล้วก็ มันเป็นการทำงานที่แบบตื่นเต้นเหมือนเป็นแบบมีอะไรก็โทรคุยกันแบบเมากันอะไรอะไรเงี้ยก็มีแบบตลอดอะไรเงี้ยอืม
อืม แล้ว Warner Music ก็กำลังจะเปิดโอกาสให้ เจฟได้ทำงานร่วมกับศิลปินต่างชาติด้วย
ใช่ใช่
จะร่วมกับใครครับ
จริงๆที่ทำไปแล้วก็มีชอนครับผมของเจ้าของเพลง
อืม
Way Back Home แล้วก็อนาคตก็จะมีศิลปินต่างชาติอีก ซึ่งก็ เป็นคนที่ผมชอบเหมือนกันซึ่งบอกไม่ได้ตอนนี้ว่าเป็นใคร
อืม
แล้วก็ในประเทศไทยเองก็จะมีศิลปินที่ผมชอบเหมือนกันที่มาทำงานด้วยกันทำเพลงด้วยกันอะไรเงี้ย ก็ติดตามครับผมยังบอกไม่ได้
อ๋อยังบอกไม่ได้
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เออ ยังเป็นความลับอยู่หน่อยหนึ่งนะฮะ
ครับผม
หมายถึงว่าเจฟมีโอกาสที่จะทำดนตรีเขียนเพลง
ผมเขียนทำเพลงด้วยกันร้องด้วยกัน
ทำเพลงด้วยกัน
ใช่
เขียนด้วยกันร้องด้วยกัน
ใช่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 
กับศิลปินเหล่านั้นที่
ครับผม
พูดถึงและยังเอ่ยชื่อไม่ได้ว่างั้น
ใช่
แต่ที่เขียนว่ามีชาอึนอูด้วย
มีชันอูจะเป็นเราทำโชว์ด้วยกันทำคอนเสิร์ตด้วยกัน
เอ่อ
ครับผมวันที่30เมษายนนี้
อ๋อ
ใช่ครับผมก็เป็นโชว์ที่มี
อ๋อ
คุณบิวกินด้วยซึ่งแต่ละคนก็คือผมก็ชอบผลงานเขาอยู่แล้วแบบชันอูบิวกินอะไรเงี้ยก็เป็นเกียรติมาก
อืม
ถ้าว่างๆก็มาดูได้นะครับ <laughs> ครับผม
วันที่30
ครับผม
เมษายนนี้นะครับที่ไหน
ครับผม ที่ Impact Arena Okay.
ว้าว นะฮะก็เป็นคอนเสิร์ตใหญ่เลย มันจะมีความพิเศษอะไรยังไง ที่จะเปิดเผยอะไรตรงนี้ได้ไหม
โอ้พิเศษแน่นอนคือโชว์มันคือโชว์มันไม่ใช่คอนเสิร์ตเพราะฉะนั้นน่ะแต่ละโชว์มันมีความพิเศษไม่เหมือนกัน
อืม
อาจจะได้เห็นอะไรที่ จะได้เห็นครั้งแรกและครั้งเดียว
ต้องติดตามต้องติดตามเอาละผ่านงานอะไรต่ออะไรมาเยอะแยะนะฮะ
ครับ ครับ
10 ปีเต็มๆ
ฮะ
ผ่านมาเยอะแล้วก็กำลังจะเกิดขึ้นก็อีกเยอะ
ฮะ
มีอะไรที่แบบในเป็นฝันของเจฟไหมว่า อยากทำอันนี้มากที่สุดถ้ามีโอกาส
ผมจริงๆใน
อยากทำอะไร
part งานแสดงมันก็มีงานแสดงเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่งานแสดงชิ้นหนึ่งที่ผมอยากทำก็คือภาพยนตร์เพราะผมอะชอบดูภาพยนตร์มาตั้งแต่แบบเด็กมากๆแล้วเนี่ยการ
อืม
จะสังเกตว่าการเล่าเพลงของผมอะมันเหมือนการเล่าหนังมันเหมือนเขียนสคริปต์หนัง มันเป็น sense เดียวกันแต่มาใช้ในการเล่ากับเพลงเพราะผมชอบดูหนังดูอนิเมะมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยมันแทรกซึมอยู่ใน เนี่ยดูรายการตีสิบตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยดูคุณวุฒิวัฒน์เล่าเรื่องอะไรเงี้ยผมมันแทรกซึมอยู่ในนั้นนะตลอดอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ผมอยากจะลองเล่นภาพยนตร์ดูอะไรเงี้ยภาพยนตร์จะเป็นแนวไหนก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะมันแค่รู้สึกว่าถ้าแบบบทมันแบบเฮ้ยมันน่าสนใจอะไรเงี้ยผมแบบอยากจะลองทำมันดูอะไรเงี้ยสักครั้งหนึ่ง
<laughs> อืม อืมอืมผู้กำกับโปรดิวเซอร์คงได้ดูอยู่ตอนนี้
ฝากด้วยนะครับ
ว่ามีคนที่มีความฝันที่อยากจะนั่นนะแล้วก็เป็นผู้ที่มี
<laughs> ครับผม
sense ของการเล่าเรื่องอยู่ในตัวของตัวเอง
ครับ
เพลงของเจฟที่เขียนมาเหมือนเรื่องสั้น
ครับ
เหมือนการเล่าเรื่องสั้นอยู่แทบจะทุกเพลงอยู่ในนั้น
ครับ
มีการหักมุมไปมามีความลึกล้ำในการสื่อสาร
ฮะ
ก็ เราจะคอยดูว่าวันหนึ่งจะมีภาพยนตร์หนังใหญ่
ครับผม
จากเจฟวรกมลซาเตอร์หรือไม่ครับขอบคุณมากคร
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณคัรับคุณอาเป็นครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ
บเจฟครับนี่ครับ เจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ